สวัสดีครับเกษตรผสมผสานไร่ดวงดาวครับผมมื้อนี้ก็มาแจ้งข่าวดีนะครับผมตอนนี้เฮาก็พร้อมที่จะเปิดแบ่ง พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับอายุ8 เดือนนะครับผม ผู้ใดต้องการนะครับสามารถติดต่อมาได้นะครับผมก็จะมีสายพันธุ์ หูตกก็จะเป็นหมูดำภูพานนะครับคู่หนึ่งซึ่งน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ20 กิโลถึง30 กิโลนะครับแล้วก็จะมีสายพันธุ์ป่าเหมยนะครับ คู่หนึ่งนะครับผู้แม่นะครับ ซึ่งสายพันธุ์ป่าเหมยนี่ก็ได้มาจากไร่ดวงดาวเฮานี่เองนะครับจะเป็นรุ่นลูกของ หมูของไร่ดวงดาวนะครับ มีแต่ตัวอ้วนท้วนสมบูรณ์กินเก่งนะครับ ตอนนี้เฮาเปิดแบ่งหมูดำภูพานนี่คู่หนึ่งก็จะเป็นผู้แม่นะครับผมแล้วก็ สายพันธุ์ป่าเหมยนะครับก็จะเป็นผู้แม่นะครับมีอยู่2คู่นะครับท่านใดสนใจก็สามารถ โทรมาหาเฮาได้ที่เบอร์โทร 095-793-3154 ครับผมแล้วก็อีกเบอร์โทรหนึ่งก็ 095-793-7938 หรือว่าท่านใดสนใจอยากได้รูปเพิ่มเติมนะครับหรือว่ารูปอัปเดตล่าสุดนะครับผม ก็ติดต่อมาได้ที่ LINE ID matee333 ครับผมหรือว่า
หลังไปถึงเอียงแล้วเว้ย
matee333 ครับผม อันนี้หมูที่ทุกท่านเห็นอยู่นี่ก็คือหมู2 อาทิตย์ย้อนหลังนะครับผมเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าผมจะมาถ่ายวิดีโออัปเดตให้พี่น้องเบิ่งสถานการณ์จริงนะครับเนาะ
หลังเบี้ยวจริง
หมูกินเก่งร่างกายแข็งแรงนะครับอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์บ่มีโรคบ่มีภัยนะครับผมนี่ กระตูอ้วนๆเลยครับผมเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงมื้ออื่นเช้านะครับ ว่ามันจะใหญ่ส่ำใดนะครับแต่ว่าท่านใดเอาไปนี่ก็คิดว่านะครับสถานะนี้น่าจะท้องแล้วตัวป่าเหมยนี่เห็นบ่ครับท้องใหญ่ๆนี่ท้องใหญ่ๆแต่ว่า เหมยซาน หมูดำภูพานนี่ก็น่าจะท้องคือกันนะครับผม ถ้าท่านใดสนใจก็เอาไปเป็นคู่เลยครับผมเป็นคู่ผู้แม่ผู้แม่นะครับ เฮาท้องบ่ท้องเดี๋ยวมันก็จะสามารถผสมพันธุ์กันเองตามธรรมชาติท้องแรกนี่เฮาจะบ่ค่อยสังเกตเห็นหรอกครับว่าหมูของเฮานี่จะท้องบ่ท้องนะครับเฮาบ่รู้ว่ามันจะลอยผสมพันธุ์กันยามใดนะครับเนาะแต่ว่าท้องสองนี่ถ้ามันคลอดลูกถ้าเฮาแยกลูกออกประมาณ1 อาทิตย์หมูของเฮาสมบูรณ์นี่ มันก็จะขึ้นนะครับ ขึ้นหรือว่าพร้อมผสมพันธุ์ให้เฮาเห็นนะครับ1 อาทิตย์นะครับมันจะขึ้นอยู่3 มื้อนี่ จังหวะนั้นนี่เฮาจะรู้เลยว่ามันผสมพันธุ์มื้อใดแล้วมันจะออกมื้อใดนะครับผม ก็มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่ง ส่วนราคานี่ ก็สามารถแอดมาคุยกันได้นะครับในรูปนี้อาจจะน้อยๆนะครับแต่ว่า ท้ายจริงๆนี่มันจะโตใหญ่นะครับผมหมูมันโตใหญ่นะครับ ก็เป็นพร้อมที่จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้แล้ว ผู้ใดที่เอาของเฮาไปนี่ก็ออกลูกเทื่อเดียวนะครับก็ขึ้นทุนแล้วนะครับผมเอาไปนี่ก็ไปเลี้ยงอีกเดือน 2-3 เดือนนะครับก็จะออกลูกแล้วก็ขึ้นทุนให้เฮาเลยชุดต่อไปก็จะเป็นกำไรของเฮานะครับผม สำหรับท่านใดที่สนใจที่จะเลี้ยงหมูป่า หรือว่าหมูดำภูพานนะครับผม หมูดำภูพานนี่ก็สายพันธุ์นี่ลูกดกนะครับลูกดกแล้วก็กินเก่งอ้วนท้วนสมบูรณ์ หมูดำเหมยซานป่าเหมยนี่ก็ กินเก่งร่างกายแข็งแรงให้ลูกดกนะครับเนาะ ผู้ใดที่เป็นผู้ที่ติดตามไร่ดวงดาวมานี่ก็จะเห็นว่าหมูของเฮานี่เป็นสายพันธุ์ที่
เอา
ผู้คนสนใจหลายนะครับผม ผู้คนสนใจหลาย อันนี้ก็นอนพักผ่อนคุ้นนะครับผมคุ้นเฮาสามารถจับ หมูดำภูพานนี่จะคุ้นก็หมูลูกผสมปลาเหมยนะครับผมถ้าเฮาปล่อยออกมานี่จะมาเลียขาเลียแข้งเฮามาหมุนมาเฟียรถนะครับผม
เหลือตัวนี้เหลือยามันมีลูก
เป็นคุ้นเดี๋ยวจะจับให้เบิ้งนะครับผม จับให้เบิ้ง นี่ครับผม
ต้องใครอังลัง
คุ้น สายพันธุ์นี้คุ้นคือ สมมุติเราเอาเสือกมัดข้อนี่มัดไว้นำต้นไม้คือยังลำงัวนี่ได้สบายเลยนะครับผมนะสำหรับคนท่านใดบ่มีคอกนะครับเนาะ
อ้วน
สำหรับท่านใดที่สนใจลูกหมูน้อยของเฮาตอนนี้ก็อายุ10กว่ามื้อนะครับมีอยู่15ตัวนะครับผม
หานอนมึงอ่ะ
ประมาณต้นเดือนนี้เฮาก็จะปล่อยให้พี่น้องไปเลี้ยงคือกันนะครับผม สำหรับผู้ใดที่บ่ทันได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้นะครับเนาะเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปวิดีโอและการอัปเดตนะครับผมให้พี่ให้น้องได้รับชมอยู่ตลอดนะครับเนาะ
หำเบี้ยว
สำหรับคลิปนี้ผมก็จะพาพี่พาน้องมารับชมเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้สวนผสมผสานไร่ดวงดาวด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผมขอบคุณครับ
เห็นไหม หานอนหานอนไป หานอนเด้อ ไป